วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไปจ่ายตลาดกัน
ก็หมด เอาอันนี้ถุงหนึ่งค่ะ อืม
ร้านเก๊กฮวยเจ้านี้อร่อยมาก กินตั้งแต่เด็กยันโต ร้านนี้ตั้งอยู่ตลาดบางแคนะทุกคน
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาสองถุงค่ะ
ซื้อของเสร็จแล้วรีบกลับบ้านไปทำกันดีกว่า หลังจากกลับมาถึงเราก็มาล้างไก่ก่อนเลยนะทุกคน ที่เราซื้อก็จะมีปีกบน ปีกล่าง ตับ ตีนไก่ แล้วก็อกไก่ ไก่นี่เอามาไว้ฉีกเป็นชิ้นๆนะทุกคน เรื่องทำน้ำซุปนี่เรายกให้แฟนเป็นคนทำนะทุกคน ตัวเราก็จะมาเตรียมหั่นผักขึ้นฉ่าย ปั่นกระเทียม แล้วก็ปั่นพริกเพื่อทำน้ำส้ม เราจะใช้เตาถ่านในการตุ๋นไก่นะทุกคน เพราะเราคิดว่ามันจะหอมกว่าการใช้เตาแก๊ส เอ๊ะ หรือเราคิดไปเองนะ พอทุกอย่างเปื่อยได้ที่แล้วเราจะใส่ตับลงไปทีหลังนะทุกคน เพราะตับมันสุกไว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทำน้ำซุปจ้า เราก็ใส่เครื่องเทศ รากขึ้นฉ่าย พริกไทย ปรุงรสด้วยเกลือ ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล และซีอิ๊วดำจะได้มีสีที่น่ากิน ตัดมาที่การเจียวกระเทียมเราเอาหนังไก่มาทอดจนกรอบ จากนั้นก็เอากระเทียมมาเจียวแล้วก็เอาหนังไก่ใส่ลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อย น่ากินไหมทุกคน
มันจะใช่ทำอะไรก็ทำ
น่ากินมาก ไปกินกันทุกคน
คือชามกูอลังการมาก
ไม่ดู iPad เหรอ โอ้ยโอ้ยลูกเจ็บ
งานขอดูหนังหน่อย
อร่อยมาก แบบไม่ต้องปรุงเยอะอะ เผ็ดปะ
โอ้สวยดีนะ
อะไรลูก
ใช่ไหม
แล้วลูกนอนอยู่ข้างใต้เอาลูกออกมาไหม
งั้น
มันไม่ได้นอน
วันหลังเรา ลองเปลี่ยนมาดู
พระเอกก็ต้องไปหาหมอเหมือนกัน
อร่อย
บ้าง เวนมีเตหรือไง
ขี้เกียจแทะตีนแล้วอ่ะกินปะ
บลูก็รักอิมนะครับ เราสบายมาก
อืม
ทำไมรีบกลับจัง นึกว่ารุ่นเดียวกัน นายชื่อเจ้า ครับ ชื่อเจ้า แต่เจ้าจำชื่อเธอได้นะ พาย
ฮัลโหล วันนี้เธอไม่เรียนไหมคะ
ต่ออะน่าจะเสร็จประมาณเที่ยง
งั้นอิมรอนะ
เห็นไหม
อิม อิมเนวก็ชอบดอกไฮเดรนเยียเหมือนกันเหรอคะ ไว้คราวหน้านะน้อง เผื่อเขาจะรู้บ้าง